เอาย่าด้วยพาหลานมาเอวในห้วยเพื่อน น้ำอย่างมาแห้งแต่เพื่อน น้ำใสเธอเด้อเพื่อน มีป่างเก้าหรอ มีป่างเก้าเพื่อน ไหนล่าอยู่ไหนนะพาแมวไปไหนนะ ฮะ รอด้วย พาหลานมาเอวห้วย พาน้ำด้วยเพื่อน น้ำก็ยังมีอยู่ นกหนูก็มีนะเพื่อนลงมากินน้ำนี่ อันนี้อันอย่างนี้หอยตีนอันอย่างนี้ ไหนล่าอยู่ไหนเนี่ย เดินนำหน้าย่อยๆเร็วแต่เร็วอะ พอดูแมว แมวก็ห้อง เอออยู่นี่แหละเดี๋ยวก็กลับไปพร้อมกันนะเดี๋ยวไล่ล่าตัวดำอยู่ในแมวอะ เอาไป มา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  ถ้าหาบ่ไปก็วิ่งกลับมาหาคือเก่า อันอย่างอะลูก
รอย่าเลย
เอาไป โอ้นั่น เดินยกขาดีๆ เดี๋ยววันหน้าก่อนจะซื้อรองเท้าบูทให้มาเดินป่ากัน
ย่ามัน
อันนี้ผ่ามาเอวก่อน เดี๋ยวถ้าเดินป่าแต่ๆก่อนจะซื้อ แมวบ่อุ้มแล้วบ่อยละเอาเอาหุดซิบขึ้นหน่อยดู
อืม ย่านี่คือลูกอะไร เนี่ย
เอาไป ไหนลูกอะไรนะไปกินเข้าไปใดๆ ไม่ต้องไปกินหรอกลูกมันเป็น
นี่ย่าลูกอันนี้ที่หนูเคยกินถ้ามาสุก มันจะเป็นเม็ดสีม่วง
พาหลานมาเอวปลาเพื่อนๆ พ่อแมวหน่อย ไปละเดิน
เม็ดนี่เลย
ค่อยๆเดินถ่ายรูปไปตัวไปแมวหน่อยเร็ว ไป
ลูกมันอยู่ไหน
ไม่รู้มันร่วงอันนี้คุยปูเพื่อน น้ำแห้งแล้ว
อันนี้แหละ
ถ้าเขาหยุดแมวก็วิ่งมาหาคือเก่า อีละ ก้มดีๆนะลูก ก้มดีๆเด้ออย่าให้ไม้นะพอไม้จะทิ่มตานะลูกค่อยๆไป ไป วันหน้านี้จะย่ามนี่แมวนี่มามาบ่อยถ้าอันปันมา วิ่งตาม น้ำแห้งแล้วเพื่อนทางไตฮันอันนี้น้ำแห้งแล้ว พอดูว่าอย่างอีละ มิน ลูกอะไรนะ ไหนดูสิ ไป ตามดีดีแมวหน่อยแทนที่เขาจะมีหมา กับเอาแมวเป็นเพื่อนไปไปเร็วๆแล้วห้องแมวไป ตรงนี้น้ำแห้งแล้วเพื่อน คุยปู
อันนี้มันจะมาค่ะ
ลองไปดูตรงนั้นที่ลูกมีน้ำไหมตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวให้ตัดคลิปสั้นๆเอาเวลาลงเฟซนะเพื่อนมันลงยากยาก อีล่านนางท่าอยู่นะเดี๋ยวก่อน ปลาเพื่อนปลาหน่อไม้ ปลาหน่อไม้เพื่อน แดดส่องเข้ามาบ่ได้ พอ อันนี้
เอามาใส่แบบนี้ก็ได้
อันนี้น้ำหักนะเพื่อน น้ำมันจะออกแดงๆอันนี้น้ำแดง
จะไปแล้ว
พื้นที่จะบ่ยังกันนะเพื่อนตั้งที่ถังที่เขาไปถ่ายรูปมาหั่นอันหันจะเป็นโคตรหิน เป็นโคตรหินน้ำมันจะใส
ย่าไม่ต้องขึ้นกระเป๋า
อืม อันนี้น้ำมันจะขุ่นมีปลาก็เพื่อน ปลาตัวน้อยๆลอยอยู่นะถ้าจะมีปลากังอยู่ น้ำมันก็ขุ่นเพื่อนอันนี้นี่อันนี้จะออกน้ำตะลิงแดง น้ำมันจะออกสีแดง แต่ที่ทางบนพ้นมันเป็นมะฮดมะพร้า ทางหันเข้าห้องตะลิงเราโผอันนี้ห้องตะลิงแดง น้ำมันจะแดงเพื่อน เดี๋ยวอีลาเดี๋ยวก่อน